สวัสดีครับ ลุงป่องมงคลโคราชครับชมรมคนคอหวยลุงป่องมงคลโคราช ย้ำเลยนะครับ ชมรมคนคอหวยลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้เจอกันงวดนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ FC ครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับช่วยกดแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปแชร์ไปนะครับแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไปเยอะๆนะครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่ให้ความร่วมมือในการแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณอย่าดูอย่างเดียวนะครับแชร์ด้วยแชร์ด้วยนะครับ มาคุยกันเรื่องหวยเลย ชมรมคนคอหวยก็ต้องคุยกันเรื่องหวยนะครับเรื่องอย่างอื่นก็ ค่อยไปดูกันคนละคลิปไปนะครับช่องเดียวกันแหละมีหลายเรื่องหลายราวนะครับ มากหลายหลากหลายนะครับ ก็ มาคุยกันเรื่องหวยเลย มันถูกนะครับหวยนะครับมันถูกนะครับผมบอกว่าผมก็ถูกทุกงวดแหละ แต่ งวดที่ผ่านมาคือวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 เนี่ย เลขบนมันผิดนะครับเลขบนมันผิดนะครับเลขบนมันผิด ผมก็ย้ำไปในเทปแล้วนะครับเปิดเทปดูได้นะครับมันมีหลักฐานผมกล่าวอะไรคำพูดนี่มันเป็นนายนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะครับพิสูจน์กันได้ ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วมานั่งคุยกันมานั่งมโนกันมันไม่ใช่นะครับช่องผมไม่ใช่แน่นอนของผม ต้องจำชื่อไว้นะครับไม่เหมือนใครอย่าไปซ้ำใครนะครับ ป่องนี่ไม่เอกนะครับไม่เอกนะอ่านว่าป่องนะครับไม่อ่านว่าป๋องนะครับไม่อ่านว่าป๋องนะครับอ่านว่าป่องนะครับไม่เอกนะครับปอปาไม่เอกออ่างงองูป่อง นะครับลุงป่อง มงคลโคราชนะครับ ชมรมคนคอหวย นะครับทั้งหลากหลายท่านก็ต้องมาตรงนี้แหละนะครับของแท้แน่นอน ของถูกจริงไม่มโนนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งระวังชื่อเพี้ยนไปนะครับ ป่องนะครับป่องผมย้ำนะครับป่องป่องผมชื่อป่องนะครับปอปาไม่เอกออ่างงองูอ่านว่าป่องนะครับ ไม่ใช่อ่านว่าป๋องนะครับอ่านว่าป่องนะครับ ภาษาไทยต้องเรียงปองอไม่เอกป่องนะครับไม่ใช่ไม่ตีป่องไม่ใช่นะครับ ลุงป่อง มงคลโคราชนะครับ หาตรงนี้ก็เจอแล้วนะครับ ใครที่เข้ามา แอปไลน์ได้ก็จะดึงเข้าไปในชมรมคนคอหวยนะครับตรงนั้น จะอีกส่วนหนึ่งแอปหนึ่งนะครับก็จะลงให้ทุกงวดทุกงวด สรุปแล้วว่าหวยผมถูกแล้วกันครับที่ผ่านมาวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 โดยลุงป่องมงคลโคราชนะครับ แต่ข้างบนผิด นะครับ ออกข้างล่างนะครับออกข้างล่าง30แล้วมันมีกลับด้วย03นะครับ30แล้วก็03มันมีกลับด้วยนะครับ ดูนะครับดูไว้เป็นหลักฐานนะครับของเราจะมีหลักฐานยืนยันนะครับ เราจะไม่มโนนะครับเราจะไม่มโนนะครับ ตัวบนเลยครับตัวแรกเลยครับ ตัวแรกเลย30ครับตัวแรกเลย ไปออกล่างนะครับไปออกล่างนะครับไปออกล่างนะครับไปออกล่าง ไปออกล่างนะครับ03เห็นชัดไหมครับ03นะครับตัวแรกเลยครับ30ประธานอภัยมันออก30นะครับเลขล่าง วันที่1กุมภาพันธ์2565ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เพราะมันมี03ข้างล่างกลับให้ด้วยคือในตารางของผมเนี่ยถ้ามันกลับให้ด้วยก็คือต้องซื้อนะครับกลับให้ด้วยก็ต้องซื้อตัวไหนที่เขาไม่กลับให้ไม่ต้องไปกลับให้มันเปลืองเงินนะครับผมจะไม่พูดเยอะตรงนี้นะครับเพราะก็ เรียนให้ท่านเคารพท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าใจกันทุกคลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่เพี้ยนเห็นไหมครับ3ตัวเข้าตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียว3ตัวเข้า1ตัว ลุงป่องมงคลก็มี0หนังสือหวยก็มี0หลักร้อยก็ให้0กับ4มา ตรงกันหมดเลยครับ0ไม่ไปหลักร้อยแล้วครับ0ไปอยู่แค่ หลัก10นะครับด้านบนนะครับผมพูดเรื่องหวยข้างบนนะครับข้างล่างผมพูดไปแล้ว30มันไปออกล่าง นะครับ ก็จะกระโดดไปอยู่หลัก10ซะนี่ไม่ไปถึงหลักร้อยซะแล้ว0ที่เขาให้มานะครับไปอยู่หลัก10เป็น08ไง308นะครับข้างบนหวยมันออก308นะครับถือว่าผิดไปแล้วก็ขอโทษ FC ด้วยเลขประจำวันงวดที่ผ่านมา หวยออกวัน อังคารเนาะอังคาร เขาให้มา มันผิดนะครับเลขประจำวัน6กับ7นะครับครั้งที่แล้วเขาให้0กับ4ครับหลักร้อยนะครับมันไปไม่ถึง มันเลยเป็นรวมกันอยู่หลัก10หลักหน่วยข้างล่างอยู่หลักหน่วยข้างล่างออก30ข้างบนออก308นะครับ ข้างบนออก308นะครับ นี่ครับหลักฐานเรามีนะครับเดินยืนยันชัดเจนสรุปแล้วผลประโยชน์ผมก็คือว่าถูกแล้วกันถึงออกล่างก็ถูกเอาเรามาคุยกันงวดนี้แหละครับ งวดวันที่17กุมภาพันธ์2565เนี่ย หลากหลายท่านคงจะถามคงจะทักมานะครับไม่ต้องทักแล้วผมกล่าวไปเลยนะครับผมตอบไปเลยนะครับว่าทำไมหวยถึงออกวันที่17กุมภาพันธ์ทำไมไม่ออกวันที่1เมื่อเดือนที่แล้วเดือนมกราก็ออกไปวันที่17มกราคม2565ไปแล้ว ก็มันตรงกับปีใหม่นะครับเขาก็ตรงกับวันครูนะครับอาทิตย์แล้วแล้วมาเนี่ยมันตรงกับวันครูเขาก็เลยออกวันที่ เลื่อนมาเป็นวันที่17มกราคมนะครับ งวดนี้ทำไมมาตรงออกวันที่17กุมภาพันธ์อีกล่ะ นี่แหละกำลังจะชี้แจงให้ทราบไม่ต้องไปถามกองสลากหรอกครับไม่ต้องไปถามใครนะครับ งวดนี้วันที่16กุมภาพันธ์มันตรงกับวันมาฆบูชาซึ่งวันพระพุทธศาสนาใหญ่ นะครับ ทางรัฐบาลเขาก็เลยไม่อยากจะให้มีการออกหวยออกการพนันเกิดขึ้น มาแทรกซ้อนกับ เรื่องการคนที่จะไปทำบุญตามพุทธศาสนาเพราะเป็นวันพระที่ยิ่งใหญ่ด้วยวันอาสาฬหบูชาน่าจะใช่นะครับผมน่าจะจำไม่ผิด นะครับ เป็นพระใหญ่วันอาสาฬหบูชา มาฆะหรืออาสาเนี่ยฮะผมจำไม่ได้มาน่าจะเป็นมาฆบูชานะน่าจะเป็นมาฆบูชาไม่ใช่อาสาเดี๋ยวอาสาจะเข้าพรรษาแล้วเนาะขออภัยขออภัยขอโทษขอโทษขอโทษไม่ค่อยได้เข้าวัดที่เท่าไหร่ <laughs> มาทางทำหวยไม่ค่อยไปเข้าวัดเดี๋ยวจะหาว่าผมไปขอหวยพระมาไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นมาฆบูชานะครับจำไม่ผิดวันที่16กุมภาพันธ์ก็เลยเลื่อนออกวันที่17กุมภาพันธ์เอาสั้นๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเทปจะยาว วันนี้หวยมันมาแล้วนะครับหวยมาแล้วนะครับ หนังสือหวยก็ให้มา หลัก0หลัก2หลัก4นะครับหลัก0หลัก2หลัก4นะครับ หลัก0หลัก2หลัก4นะครับหลัก0หลัก2หลัก4หลัก0หลัก2หลัก4นะครับหนังสือหวย3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียว3ตัวเข้าตัวเดียวผมย้ำนะครับ หนังสือหวยให้มาหลัก0หลัก2หลัก4หนังสือหวยให้มาหลัก0หลัก2หลัก4นะครับ หลัก0หลัก2หลัก4นะครับ3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับ ตอนนี้มาดูต่อกันเลย ในเมื่อหนังสือหวยให้มาแล้วหลัก0หลัก2หลัก4 3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับอย่าเอาไปรวมกันซื้อนะครับผิดนะครับ ผิดนะครับฟังผมบรรยายดีๆนะครับอธิบายดีๆตอนนี้ ของผมเนี่ยทำมาแล้วนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ได้หลัก9หลัก6หลัก3นะครับ ของลุงป่องมงคลโคราชทำมาแล้วเข้า3ตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับได้หลัก9หลัก6หลัก3นะครับ ได้หลัก9หลัก6หลัก3นะครับ ของลุงป่องมงคลโคราชทำมาแล้วได้หลัก9หลัก6หลัก3นะครับของหนังสือหวยได้0หลัก0หลัก2หลัก4หนังสือหวย3ตัวเข้าตัวเดียวได้หลัก0หลัก2หลัก4ลุงป่องมงคล3ตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันครับได้หลัก9หลัก6หลัก3หลัก9หลัก6หลัก3นะครับ สองอาจารย์นี้เที่ยวนี้ไม่ตรงกันนะครับกลับไปดูในตารางครับไปดูในตาราง นะครับไปดูในตารางนะครับชัดๆนะครับไปดูในตาราง นะครับในตาราง ท่านชอบหลักอะไรล่ะบอกไปแล้วนะครับหาหลักให้ได้หาหลักให้ได้หาหลักให้เจอ หาที่ตัวเองชื่นชอบหรือว่า มาจากที่อื่นเยอะแยะมากมายนะครับที่มันตรงกับเราที่มันตรงกับเรา ที่มันตรงกับเรานะครับ ที่เราชื่นชอบด้วยตรงกับเราด้วย นะครับตรงกับเราด้วยชื่นชอบด้วยนะครับ ก็ซื้อตามนี้ตามหลักผมไม่ต้องเรียนให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบเขาเรียกว่าหลักนะครับเขาเรียกว่าหลัก จะอยู่หลักสิบก็ช่างจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างนะครับเรียกว่าหลัก สมมุติว่า2ท่านชอบหลัก2เลข2นี่แหละ สมมุตินะครับสมมุติท่านชอบหลัก2หรือเลข2นี่แหละ เขาจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างเขาจะอยู่หลัก10ก็ช่างนะครับ ก็เรียกว่าหลัก2นะครับมีกี่ตัวแทงให้หมดมีกี่ตัวแทงให้หมดนะครับมีกี่ตัวแทงให้หมด เมื่อได้หลักในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับได้หลักในตารางเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ มีหลักร้อยให้ด้วยครับในหนังสือหวยจะมีหลักร้อยให้ด้วยจะมีหลักร้อยให้ด้วยนะครับจะมีหลักร้อยให้ด้วย ส่วนมากจะถูกนะครับส่วนใหญ่จะถูกนะครับหลักร้อย นะครับหลักร้อยก็จะ มีดังนี้นะครับ ตามหนังสือหวยเลยหลักร้อยงวดนี้ให้หลักศูนย์หลักสองนะครับ หลักร้อยนะครับอันนี้หลักร้อยนะครับให้หลักศูนย์หลักสองมานะครับหลักร้อย ให้หลักศูนย์หลักสองมานะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลักศูนย์หลักสองมาของหนังสือหวยนะครับของหนังสือหวยนะครับ ของหนังสือหวยนะครับ ให้หลักศูนย์หลักสองมาเพราะฉะนั้นท่านไปดู ใน ตำรานะครับการทำมา ของลุงป่องมงคลโคราช3ตัวเข้าตัวเดียวก็มีหลัก9หลัก6หลัก3 3ตัวมาตัวเดียวนะครับของลุงป่องมงคล ก็ได้หลัก9หลัก6หลัก3หนังสือหวยก็ให้มา3ตัวเข้าตัวเดียวเหมือนกันมา1ตัวเหมือนกันหลัก0หลัก2หลัก4นะครับแล้วไปดูในตารางหลักที่ท่านชื่นชอบแล้วก็เอาหลักร้อยใส่ครับหลักร้อยหนังสือหวยให้มา หลัก0แล้วก็หลัก2นะครับเป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยเป็นหลักร้อยนะครับ เที่ยวนี้ก่อนจะซื้อมันก็ต้องเทียบดูทั้งหมดนะครับตอนนี้เลขประจำวัน หวยออกวันที่17กุมภาพันธ์2565นะครับ มันตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสบดีก็เลขประจำวันก็คือ หลัก5และหลัก8นะครับเลขประจำวัน ก็คือหลัก5และหลัก8นะครับ หลัก5และหลัก8ก็ไปจับดูในตารางครับในตารางก็มีหลัก8เหมือนกัน มีหลัก5เหมือนกัน เอามาใส่กับตัวไหนล่ะ อันนี้ จะเอาใส่กับตัวอะไร3จะอยู่หรือไม่งวดนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ3ยังจะอยู่ไหม3ยังจะอยู่ไหม หรือ9จะมาหรือ6จะมา9กับ6ตัวเดียวกันด้วยนะครับ9กับ6ตัวเดียวกัน นะครับ นี่เลขประจำวันนะครับหวยออกวันที่17กุมภาพันธ์2565เลขประจำวันก็คือหลัก5หลัก8นะครับ หลัก5หลัก8ในตารางนะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ในตาราง ลุงป่องมงคล3ตัวมาตัวเดียวนะครับ3ตัวมาตัวเดียว ได้หลัก6หลัก หลัก9หลัก6หลัก3นะครับหลัก9หลัก6หลัก3 3ตัวมาตัวเดียวของลุงป่องมงคลโคราชนะครับ แล้วของหนังสือหวย นะครับ ให้หลัก0หลัก2หลัก4หนังสือหวย3ตัวเข้าตัวเดียวมาตัวเดียวให้หลัก0หลัก2หลัก4นะครับเพื่อได้หลักแล้วก็ไปดูในตารางนะครับไปดูในตารางไปดูในตาราง นะครับในตาราง ท่านจะเลือกหลักอะไรหลักอะไร หลักอะไรมาแทงนะครับมาแทงได้หลักแล้วนะครับได้หลักแล้วได้หลักแล้ว ก็มาเอาหลักร้อยจากหนังสือหวยใส่ไป หลัก0หลัก2นะครับหลักร้อยงวดนี้ นะครับวันที่17กุมภาพันธ์2565นะครับ หลัก0กับหลัก4เป็นหลักร้อยนะครับหลัก0กับหลัก4เป็นหลักร้อยการแทงผมจะไม่บอกนะครับแทงยังไงหลักร้อยใส่ยังไง ถ้าไม่แน่ใจก็ใส่ไปทั้ง2ตัวเลยทั้ง0ทั้ง4นั่นละ พี่น้องเอ้ยขอให้โชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับเฮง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 ทุกคนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ